วันนี้จะหนีแอบไอ้ฟลุ๊คไปเที่ยวหนึ่งหนึ่งวันนะครับทุกคน
มาคนเดียวครับ ถือบัตรมาสองใบแต่เขาได้บอกว่า อ้าวน้องไม่มีคู่เหรอ เอ้า คือฟลุ๊คไม่ไม่ไม่ได้โทรตามเลย
ในบ้านเหมือนทุกอย่างปกติเพราะฟลุ๊คไม่ได้โทรมาหาอะไรเลย
เอ้า
เอาเธอไปไหนมา
เฮียไป
มึงอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ ตื่นแล้วครับทุกคนก็ วันนี้จะหนีแอบไอ้ฟลุ๊คไปเที่ยวหนึ่งวันนะครับทุกคน เดี๋ยวจะลุกไปทำอะไรละ
เนี่ยสองเม็ดนะครับ เกลียดทากันแบบแบบมันก็ต้องกินนี่แหละ
นี่ครับทุกคนไอ้ฟลุ๊คก็หลับอยู่นะคะเดี๋ยวมันจะรีบไปแต่งตัวทำอะไรก็หาที่จะไปที่ไหนดี
ทุกคนมีใครเป็นแบบนั้นบ้างครับแบบว่าตื่นมาแบบ คือทาลิปทาลิปมันแล้วนะทุกคนแต่ก็โอ้ผม <laughs> เดี๋ยวไปอาบน้ำนะทุกคนเพราะว่าจะได้รีบไปไอ้ฟลุ๊คตอนนี้ไอ้ฟลุ๊คมันหลับอยู่ ไปแบบไม่ได้บอกเพราะว่าปกติมันไม่ค่อยออกจากบ้านนะแล้วก็ แอบไปก็น่าจะตื่นมาแล้วแบบไอ้มันไปไหนวะไอ้มันนี่อย่างเงี้ย เดี๋ยวรอดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันจะอาบน้ำแปรงฟัน แล้วก็ หนาวมาก หนาวจนไม่อยากทำอะไร ครับตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วครับแล้วก็พูดดังไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้ฟลุ๊คหลับอยู่ ก็คือวันนี้มันก็คือจะออกไปไหนมาไหนคนเดียวไปทำอะไรคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าปกติก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวจะที่คิดไว้ครับมันว่าจะไปไม่ไม่ห้างก็สวนสัตว์ไม่สวนสัตว์ก็ดรีมเวิลด์ไม่ดรีมเวิลด์ก็สวนสยามทุกคนว่ามันไปไหนดีแต่ที่มันคิดไว้อะมันอยากไปดรีมเวิลด์เพราะว่าอยากไปเล่นสวนสนุก <laughs> คนเยอะด้วยเพราะว่าไปคนเดียวก็ต้องไปคนเยอะๆจะได้ไม่เหงาแล้วก็ไปเนี่ยคือไม่ได้บอกฟลุ๊คเพราะว่าไม่ได้แอบไปนะครับแต่ว่าไม่ได้บอก <laughs> สรุปเลยแล้วกันนะครับก็คือมันไปดรีมเวิลด์แล้วกันเพราะว่ามันก็ลดราคาอยู่ด้วยก็ไปคนเดียวด้วยแล้วก็ เนาะไปดรีมเวิลด์เนาะทุกคนเนาะไปเจอกันดรีมเวิลด์ครับ
เอาหนึ่งใบครับ
หนูมากี่คน
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเหรอ
สวัสดีครับทุกคนมันก็ถึงแล้วนะครับที่ดรีมเวิลด์ก็จริงๆอ่ะตั๋วมันถ้ามาหนึ่งคนใช่ไหมครับก็ราคาหกร้อยบาทนะครับมันก็เลยซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับเป็นหนึ่งแถมหนึ่งก็คือประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะคือก็คือถ้ามากับฟลุ๊คก็คือใช้ได้ทั้งสองใบแต่แต่คืออันนี้ต้องใช้ใบเดียวเพราะว่ามาคนเดียวแหม เมื่อกี้เดินเข้ามานะครับก็คือถือมาถือบัตรมาสองใบแต่เขาได้บอกว่าอ้าวน้องไม่มีคู่เหรอเอ้าปกติมีคู่นะครับก็แต่วันนี้มาคนเดียว อยากลองลองทำอะไรดูว่าทำอะไรคนเดียวมันเป็นไงครับทุกคน ตอนนี้มีอันนี้ด้วยดู มีอะไรไม่รู้เป็นห้อยๆลงมา ควรว่ามันควรเล่นอะไรก่อนดีครับหนึ่งรถไฟเหาะสองรถไฟเหาะสามรถไฟเหาะเล่นอะไรดีครับ <laughs> เคยรู้แล้วทุกคนอย่างแรกที่เราจะสัมผัสหรือลองเล่นนะครับที่นี่เขาเคลมมาว่าที่นี่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือ บ้านยักษ์ครับ
บ้านอยากครับ
ก็คือเราจะลองอันนี้เป็นที่แรกครับว่าข้างในจะมียักษ์จริงหรือเปล่า ไม่น่ากลัวเปล่า โอ้ยหลับอะไรวะหลับอะไรวะตื่นได้แล้วบ่ายแล้ว เอ้า ขายาวครับทุกคน <laughs> ก็คือเครื่องเล่นที่เราเล่นเมื่อกี้ก็คือเสียวที่สุดนะครับที่จะบอกคือในนี้มีเครื่องเล่นที่ <laughs> เรามาดู โฟร์ ดี กันนะครับก็คือมามาเคยมาที่นี่หลายรอบมากแต่ไม่เคยดูก็คือไม่เคยดู โฟร์ ดี นะครับ มันเป็นยังไงบ้างทุกคนเอาจริงมันพูดไปเรื่อยมากเพราะมันก็อยู่คนเดียวเลย ตื่นเต้นอะเหมือนจะได้ดูหนังแบบว่าของฮอลลีวูดดังอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นี่ใส่แว่นเยดโด นี่อุตส่าห์ใส่สร้อยมาเลยไปสร้อยไปแอบไว้ด้วย อันนี้น่าจะถ่ายไม่ได้นะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมันดูเสร็จแล้วก็จะมาบอกนะครับว่าเป็นไง โอเคทุกคนครับมันก็ดูจบแล้วนะครับก็น่ารักดีนะครับทุกคนแบบที่แบบว่าเด็กน้อยดู สาม ดี นะคะทุกคนก็น่ารักดีมันตกใจแล้วก็มีน้ำแบบแบบมี โฟร์ ดี จริงๆก็คือมีน้ำมีลมมีอะไรแบบนี้จริงๆหมดทุกอย่างครับก็ลองดูนะครับ ลองมาดูกัน มีปาบอล มีโยนบอล มีจำไม่ใช่อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ ยิงปืน ทนายเป็ด ทุกคนครับเราถึงรถไฟเหาะแล้วครับแต่มันไม่กลัวเพราะมันอยากเล่นอยู่แล้ว มันชอบเล่นอันนี้นะครับทุกคนแล้วก็รอนี่ครับมันจะไปต่อคิวดีกว่ามันอยากเล่นแล้วไม่กลัวด้วย คนนี้เรามาต่อคิวแล้วครับ ไม่ตื่นเต้นเลยมันไม่ตื่นเต้นอะไรอุ้ยแต่คนคิวเยอะมากเลยถ้ามากับฟลุ๊คกับมาคนเดียวก็คือเหมือนกันเพราะว่าฟลุ๊คมันไม่ค่อยเล่นอะไรพวกนี้อยู่แล้วมันก็เล่นคนเดียวอยู่แล้วครับทุกคนก็ มันไม่ค่อยกลัวอะไรพวกนี้แล้วก็ไม่ค่อยเสียวด้วย รอดูนะครับ ทุกคนเล่นเสร็จแล้วนะครับก็ สนุกมากครับแต่ก็ทำอะไรมาไม่ได้เพราะว่ามันเล่นบ่อยแล้วนะครับทุกคนก็ไม่ค่อยเสียวเท่าไหร่คนนี้ต่อไปเรามาเล่นอันนี้กันนะครับทุกคนก็ เคยเล่นแล้วเหมือนเดิม ก็ทำอะไรมาไม่ได้เหมือนเดิม มันจะเป็นแบบนี้ แต่ไม่น่ากลัว ทุกคนครับเราเล่นทอร์นาโดกันเสร็จแล้วครับเสียวไหมก็เสียวเสียวแบบเสียวมากเลยแต่ว่าอะไรปะ จะอ้วก มันมึนหัวครับทุกคน แบบมึนมาก ก็ทำอะไรมาไม่ได้เหมือนเดิมจะอ้วกจะอ้วก ตายแล้วทุกคนคือมาน่าอยากถ่ายรูปตรงนี้ต้องมาเดี๋ยวให้พี่ <coughs> ให้พี่เขาถ่ายให้ <coughs> พี่ครับจะถ่ายรูปให้หน่อยไหมฮะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายถ่ายตรงมานี่ครับ ได้
โอเคไหมโอเคเลย ค่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวมันขึ้นรูปให้ดูนะ น่ารักมาก <coughs> มาคนเดียวถ่ายคนเดียว โอเคเราไปเล่นอย่างอื่นต่อนะครับทุกคนพี่เขาอันนี้เล่นยังไงครับ
อันนี้เกมละห้าสิบนะคะสามเกมร้อยนะคะ เบอร์จะอยู่ในตัวเป็ดนะคะ
อ๋อคือเราจะได้ตุ๊กตาพวกนี้ครับ
ค่ะในนี้จะมีเบอร์ทุกเบอร์นะคะ
ได้ครับเอาเอาสามเอาสามเกม ได้แล้วครับสามตัว
นี่เบอร์หนึ่งนะคะ ตัวสุดท้าย เบอร์ศูนย์นะคะ
โอเค
ของทอดเรา
ได้ตุ๊กตาน่ารัก
นี่นะคะ
ได้สองตัวเลย
เดี๋ยวก็ แชร์ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มันก็เล่นเล่นประมาณสองสามอย่างแล้วครับแล้วก็จะกลับแล้วครับแต่คืออะไรรู้ป่ะทุกคนคือฟลุ๊คไม่ได้โทรตามเลยมันน่าจะแบบรู้แหละว่าเออปกติมันอยู่แต่ห้องแล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่แล้วไอ้ฟลุ๊คมันก็ทำงานอยู่ข้างล่างมันก็อยู่บนห้องอะไรอย่างเงี้ยนั่งเล่นเกมหรืออะไรของมันของมันนะครับก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าไม่โทรไปสัก หนึ่งก็ไม่มีนะ ทุกคนครับตอนนี้ก็กลับแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ไปหาอะไรกินแล้วก็ไปหาเพื่อนไม่ได้เพื่อนหรอกมาพี่แตงไว้ที่ร้านข้าว เสร็จแล้วครับแล้วก็จะไปหาพี่แตงกันนะครับแล้วก็อืมกินข้าวแล้วก็ตอนนี้ประมาณห้าโมงนะครับเดี๋ยวมันจะกิน กอรี่นะครับวันนี้มันมาเที่ยวใช่ไหมก็คือเนี่ยกลับมาก็คือมันก็ต้องกินทิ้งไว้เพราะว่าทำให้ผิวแบบ ผิวดี <laughs> เพราะว่าอันเนี้ยมันอะกินของไอ้ฟลุ๊คเพราะไอ้ฟลุ๊คก็สั่งมาเยอะมันนั่งมากินเองเลยเพราะว่ามันดีจริงๆสองอันเนี้ยก็คือมันกินมาตลอดปกติมันเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้ทากันแดดไม่ได้ทาอะไรอยู่แล้วก็คือกินพวกนี้อย่างเดียวตัวนี้นะครับเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับ แคปซูลสีชมพูนะครับเป็นสายพันธุ์เดียวกับผิวแล้วก็ทำให้แบบว่าซึมเข้าผิวเร็วเพราะว่าโมเลกุลมันเล็กนะครับมันกินบ่อยมากกินแบบวันละสองเม็ดทุกวันทุกเย็นแล้วก็กินอันต่อไปนะครับ ที่มันกินไปเมื่อกี้นะครับก็คือ tomato วี ซี นะครับก็กินหนึ่งเม็ดนะครับก็เหมือนเรากินมะเขือเทศประมาณสามสิบสี่ผลนะครับที่มันกินไปสองเม็ดก็ประมาณหกสิบกว่าผลเลยแล้วก็กินแล้วนะครับอันนี้มันช่วยลดรอยดำรอยแดงคือปกติมันเป็นคนมีสิวนะครับแล้วก็แบบกินแล้วรอยดำรอยแดงก็คือจางขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับช่วยให้ผิวพรรณแบบดีอะขาวกระจ่างใสนะครับป้องกันแสงแดดสองตอนนี้ก็คือมันไม่ใช่อาหารเสริมนะครับก็คือกินได้เรื่อยๆกินได้ตลอดอยู่แล้วทำให้ผิวพรรณเราแบบดีอยู่แล้วกินได้ต่อเนื่องพอพอกินแล้วเสร็จมันก็คือเออออกมาปกติไม่ได้สะสมหรือค้างคาในร่างกายนะครับใครอยากสั่งซื้อกินนะครับก็เดี๋ยวมันจะทิ้งนี่นี่ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มันก็ถึงหน้าบ้านแล้วครับแล้วก็เหมือนในบ้านเหมือนทุกอย่างปกติเพราะโฟไม่ได้โทรมาหาอะไรอย่างเงี้ยเลยเพราะเหมือนมันก็รู้ว่าแบบว่าเออมันเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะพี่แตงใช่คืออันนี้เพิ่งไปกินข้าวกับพี่แตงมานะครับก็คือพอไปเที่ยวเสร็จคนเดียวก็ชวนพี่แตงมากินข้าว
ไม่โทรมาเลยเหรอ เดี๋ยวจะเข้าไปก่อนเดี๋ยวถึงจะไปเหมือนแกล้งเปิดขายกล้องข้างล่างข้างในให้แล้วดูว่าแบบฟลุ๊คจะมีปฏิกิริยายังไง
เฮียเอ้า
เอาเธอไปไหนมา
เฮียไป
มึงอยู่ข้างบนไม่ใช่หรอ
เปล่าเฮียมะ
เอาเอาดีๆไหนบอกเธอเล่นเกมอยู่ข้างบน ไปไหนมา
ไม่บอก
แต่แตงมาไหมเมื่อกี้
ไม่รู้เอาพี่แต่ว่าเอ้าพี่แต่ว่าตอนไหนอ่ะ
แตงมาไหม
คืออันนี้เพิ่งมากินข้าวกับแตงมานะครับก็คือพอไปเที่ยวเสร็จคนเดียวก็ชวนพี่แตงมากินข้าว
เอ้า
พอแล้ว
คืออะไรเนี่ย
ใช่เหรอ
มึงไปไหนมาตอนแรกอยู่บนห้องไม่ใช่หรอเอ้า
เอาพี่แต่ไปไหนมา
อ้าว
คืออะไร
ไม่รู้บอก
ไปไหนมา
ไปธุระมา
งงมึงลงมาตอนไหน
ไปธุระมาเป็นไรเอ่ย
กูอยู่ข้างล่างตลอด
และเอ่ย
อะไรวะ เธอ ไปไหนมา
เราจะไปหามึงข้างนอก
เมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่
นึกว่ามึงอยู่ข้างนอก
ทำอะไรเออไอ้กิ๊บหรอ เออไอ้กิ๊บหรอ เธอไปไหนมา
君の虜になってしまえばきっと。
ปาปีไปไหนมา ปาปีไปไหนมาคะ
ชวนพี่แตงมากินข้าว
เดี๋ยวจะเข้าไปก่อนเดี๋ยวถึงจะไปเหมือนแกล้งเปิดขายกล้องข้างล่างข้างในให้แล้วดูว่าแบบฟลุ๊คจะมีปฏิกิริยายังไง
แล้วมันจะรู้ป่ะว่าพี่มาทำไมอะไรเงี้ย
เออไม่รู้ไงมันกำลังแกล้งเข้าไปแล้วก็บอกว่าก็มาหาเฉยอะไรเงี้ยทั่วไปปกติไง
ก็บอกเซอร์ไพรส์มาหาเออ
เออแต่ใช้แต่ใช้กล้องไอโฟนถ่ายข้างในให้โอเค
ไม่เอากล้องนี้แหละแล้วก็พี่ก็ถืออันเนี้ยแอบแอบถือไปแบบแล้วก็หาที่วางหามุมที่ไม่ต้องรกบ้านบ้านไม่ต้องรกนะ
อ๋อเออเออได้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  เออโอเคโอเค โอเค